สำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำการปรับตั้งค่าทริปยูนิตของเบรกเกอร์ในรุ่น ComPacT NSX จากแบรนด์ Schneider Electric ครับ สวัสดีครับ ต้องครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในช่อง Sonepar Thailand สำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำการปรับตั้งค่าทริปยูนิตของเบรกเกอร์ในรุ่น ComPacT NSX จากแบรนด์ Schneider Electric ครับ สำหรับทริปยูนิตของเบรกเกอร์ในรุ่น ComPacT NSX นะครับ จะมีอยู่ด้วยกัน 2 แบบ คือแบบ TMD หรือ Thermal Magnetic Trip และแบบ Electronic Trip ครับ เรามาเริ่มกันที่รุ่น TMD กันนะครับ ตัวนี้จะเป็นเฟรม 100 แอมป์ และตัวนี้จะเป็นเฟรม 250 แอมป์นะครับ การปรับตั้งค่า Overload หรือ IR สามารถใช้ไขควงปรับได้ที่ตรงนี้นะครับ เริ่มที่ 70 แอมป์ 80 แอมป์ 90 แอมป์ และ 100 แอมป์นะครับ ส่วน Short Circuit หรือ II ในรุ่นนี้จะถูก fix ไว้ที่ 800 แอมป์นะครับ ส่วนรุ่น 250 แอมป์จะสามารถปรับตั้งค่าได้ตรงนี้ครับ มาต่อกันที่รุ่น Electronic Trip กันนะครับ สำหรับตัวนี้จะเป็นเฟรม 400 แอมป์ และตัวนี้จะเป็นเฟรม 630 แอมป์ครับ สำหรับทริปยูนิตเราสามารถปรับตั้งค่าได้ตรงนี้เลยนะครับ โดยค่า IO หรือ Operating Current คือค่าพิกัดกระแสใช้งาน IR คือค่า Overload ISD คือค่า Short Circuit ครับ เราสามารถใช้ไขควงวัดไฟปรับตั้งค่าตามต้องการได้ตรงนี้เลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจสินค้าจากแบรนด์ Schneider Electric สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางด้านบน หรือลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ